หลังจากที่เราแพ้ฟาเมงโก้ไป สาม ประตูต่อหนึ่งเนาะผมก็ลองนั่งดู ประมาณ สองถึงสาม รอบได้ ก็เห็นอะไรบางอย่างที่ มันเป็น detail เล็กๆน้อยๆแล้วก็เข้าใจมาเลสกาได้อย่างหนึ่งที่ทำไมถึงเปลี่ยนแผนไปเล่นแบบหน้าคู่เอาเนโต้ไปเล่นหน้าคู่กับดีแลบ โอเคครับ เพื่อให้ไม่เป็นการเสียเวลา อันนี้คือแผนเก่าครับ ผมจะให้ดูก่อนว่า อันนี้คือแผน ก่อนที่จะมาเปลี่ยนในนัดฟาเมงโก ก็คือเวลาเกมบุกเนี่ยเนโต้เห็นไหมเอาเวลาเวลาเกมรับเนโต้กับพาเมอร์จะอยู่สุดเส้นคอยไล่ แล้วก็มีตัวของ ดี แลบ ใช่ไหมครับ อยู่ตรงนี้ ซึ่ง แผนแบบนี้แบบเดิมอะถามว่ามันมันดีไหมมันมันผิดไหม หรือมันควรจะเปลี่ยนไหม ผมว่ามันก็ดี อืม แต่ว่าอย่างว่าล่ะ คือมาเลสกามันเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ อยากหาอะไรใหม่ๆ อยากเอาชนะแผน คือแผนซ้อนแผนอาจจะเรียกได้ว่าธาตุไฟมันแตกก็ ก็อืมก็พูดได้ไม่เต็มปากนะ อ่ะ พูดแล้วก็เดี๋ยวผมพาไปดู อันนี้คือแผนเก่าใช่ไหมทุกคน คือแผนเก่าเนี่ย ดูผู้เล่นฝั่งของฟาเมงโก้เขานะครับ ถ้าไม่นับผู้รักษาประตูนะ มีเซนเตอร์สองคนเป็นสอง เนี่ย แบ็กซ้ายแบ็กขวาอ่ะเป็นสี่ แล้วก็กองกลางของเขาสองคนเป็นหกใช่ไหม แต่ของเราอ่ะ มันมีแค่หนึ่ง สอง มีดีแลบเนโต้เอนโซลาเวียพาเมอร์ คือมันมีห้าคนไง มันทำให้ตรงนี้เขาอ่ะ overload ผู้เล่น overload overload นักเตะ ผู้เล่นมากกว่าเราหนึ่งคนก็เป็นหกต่อห้าอ่า นี่ครับ เป็นหกต่อห้าเห็นไหมครับ ทำให้มาริสกามันอาจจะรู้สึกว่า เอ๊ะ ตรงเนี้ย ไม่ชอบเลยอ่ะ มันรู้สึกว่าเขาได้เปรียบเราอ่ะ มันก็เลยคิดนู่นคิดนี่คิดเยอะคิดแยะไปหมด จนทำให้เขาเปลี่ยนแผนครับ ไม่ใช้แผนนี้ไปเป็น อาจจะจะบอกก่อนว่าเนี่ยครับเวลาอันนี้คือแผนเก่านะ เวลาสมมติคู่ต่อสู้เขาส่งบอลมาที่เซนเตอร์ตัวขวาเนี่ย สมมติดีแลบไปไล่ตัวซ้ายปุ๊บเขาส่งชิ่งกับโกมาที่ตัวขวา เห็นไหมครับ เราจะเห็นว่า มันเจอสถานการณ์สี่ต่อสามฝั่งนี้ เนี่ยแหละผมว่าเป็นสิ่งที่ทำให้มาริสกาอาจจะรู้สึกว่า ไม่ชอบ เนี่ยแล้วก็มีโควิลเนี่ยมันว่างอยู่อ่าทีนี้มันก็คิดว่า เฮ้ย เราต้อง press หนักๆสิ เปลี่ยนแผนจ้ะ อืม อันนี้คือแผนใหม่ครับ แผนที่ ใช้เจมขึ้นมาเล่น เป็น invert กับเอนโซเนี่ยขึ้นมาบีบ ด้านบนเห็นไหมครับ ว่าสถานการณ์มันจะเป็นหกต่อหกแหละทีนี้ อ่า เห็นไหมเนโต้จับคู่กับเซนเตอร์เขาดีแลบจับคู่กับเซนเตอร์เขาพาเมอร์จับคู่กับแบ็กซ้าย กูคูเรย่าจับคู่กับแบ็กขวาเอนโซกับเจมก็คือจับคู่กับกองกลาง อ่ะ ทีเนี้ยมาริสกาก็บอกว่า อ่านี่แหละ เป็นไงล่ะ มันหกต่อหกแล้ว อย่างนี้ค่อยสบายใจหน่อย อืม โอเค ถามว่า มันถูกไหมของมาริสกาผมว่าถูก มันก็เข้าใจได้ว่าตรงเนี้ยมันก็ทำถูกนะ เพื่อไม่ให้เขาเล่นได้อย่างสบายใจ อืม เห็นไหมครับ มีคู่เนโต้คู่ เซนเตอร์ตัวขวาดีแลบคู่เซนเตอร์ตัวซ้ายครับ เนี่ยอย่างที่ผมบอกเลย แต่คือ สังเกตนะครับ พอคูคูเรย่ามันขึ้นมาประกบตัวแบ็คขวาเขาอะผมรู้สึกว่ามัน มันสูงไปเว้ย และด้านหลังอะมันโล่งมากๆเลย และเนี่ยโควิลทุกคน โควิลก็ต้องขึ้นตามมาอีกอะซึ่งด้านหลังอะมันมีพื้นที่ว่างเยอะมากๆ เห็นไหมครับ พอคูคูเรย่าขึ้นมา press ตัวแบ็คขวาเขา โควิล ขึ้นก็ต้องขึ้นมาประกบในตัวของอ่าปีกขวาเขา เพื่อให้มันเป็นสถานการณ์สี่ต่อสี่ตรงนี้ เพื่อให้เราไม่เสียเปรียบใช่ไหม เห็นไหมครับว่าพื้นที่ตรงด้านหลังเนี่ย มันเยอะมาก เขาเล่นอะไรกันได้เยอะมากครับทำชิ่งหนึ่งสองหรือจะโยนเปิดเข้าไปก็ทำได้ อ่ะเนี่ยครับ ผมจะให้ดูว่าพอ ขึ้นมากันแล้วเนี่ยมันสูงเกินไปบางทีเขาเขาใช้จุดอ่อนตรงนี้ของเราอะ โยนมาเล่นบอลเร็ว หนึ่งสอง เล่นกับพื้นที่ว่างได้ดีมากๆสำหรับฟลาเมงโกผมว่า ฟิลิเป้หลุยทำการบ้านมาดีพอสมควรเลย อืม ส่วน เวลาเราเล่นเกมรุกล่ะ ทำยังไงบ้างอ่า เวลาเราเล่นเกมรุกนะครับทางฝั่งฟลาเมงโก ถ้าเป็นซันเชสได้บอลเนี่ยเขาจะไม่ค่อย press เท่าไหร่แต่เมื่อไหร่ที่บอลมาอยู่ที่เซนเตอร์แล้ว เขาจะมีการ press แต่ว่าไม่ได้ press แบบหนักขนาดนั้นนะแต่เราสังเกตดีๆครับสิ่งที่เขาเหมือนวาง trap วางกับดักเล็กๆในความรู้สึกผมนะผมรู้สึกว่าเขาวางกับดักไว้นิดนึงก็คือ แบ็กซ้ายแบ็กขวาเราอะ มันว่างตลอดเวลาเราจะเห็นว่าเอ้ยเออแบ็กซ้ายแบ็กขวามันก็ดูว่างทำไมมันไม่เข้ามา press วะ เห็นไหมครับ ตรงเนี้ยคือเขาจะปล่อยพื้นที่แล้วเขาจะคุมตรงกลางเนี่ยครับคูคูเรยา เราอาจจะมีคำถามในหัวทุกคนอาจจะมีคำถามในหัวว่าเอ้ยแต่แล้วทำไมไอตัวฟลาเมงโก้ตัวเนี้ยมันไม่ไปประกบคูคูเรยาวะอ่ะทุกคนเห็นเหมือนกันใช่ไหมครับ แต่ผมจะบอกว่ามันเหมือนเป็น trap เป็นกับดักเล็กๆของเขาเหมือนกันนะ นี่ครับ กุสโต้และคูคูเรยาจะว่างเสมอ เขาให้พื้นที่เลยกุสโต้กับคูเรยาว่างไปเลยแต่ตรงกลางเขาอะ ขอแน่นไว้ก่อนขอ overload ไว้ก่อนตรงกลางเขาอะมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกคน ของเราตรงกลางตรงนี้นะมีสี่คน อืม เพื่ออะไรครับเดี๋ยวผมจะบอกว่ามันเป็นกับดักยังไง เมื่อกุสโต้ได้บอลหรือคูคูเรยาได้บอล เขาจะบีบมาทั้งสองด้านครับ ทำให้กุสโต้เล่นยากมากกับคูคูเรยาเล่นยากมากผมจะให้ดูสถานการณ์ต่อๆไปนะครับจะเข้าใจกันมากขึ้น เห็นไหมครับว่าโดนลุม นี่ก็เป็นอีกหนึ่งจังหวะที่โดนลุม นี่ก็เป็นอีกหนึ่งจังหวะครับที่โดนลุม คือคุณส่งมาได้คุณส่งมาสิ แต่เหมือนเราวางกับดักไว้แล้วว่าอ่ะส่งมาปุ๊บโดนบีดนะ ประมาณนั้นครับ นี่ครับ ถ้าจะให้เห็นภาพมากขึ้น เรามาดูเป็นแผนผังแบบนี้ มันจะเห็นภาพง่ายขึ้นกว่าเดิม พอส่งไปที่กูสโต้แล้วเนี่ย สถานการณ์ตรงด้านขวาเราเนี่ย มันจะเป็นเหมือนกับว่า สี่ วี เอส ห้า เห็นไหมครับ เขาก็จะ overload เราอยู่ดี ยังไงเขาก็จะ overload เราอยู่ดี ชนะเราอยู่ดี แผนของเขาค่อนข้างที่จะสมดุลนะ และผมว่าประสบการณ์ของจอร์จินโญ่แล้วก็กองกลางคนอื่นๆของเขาเนี่ยช่วยได้เยอะครับ หรือจะขึ้นไปด้านบนก็โดน overload อยู่ดี พาเมอร์ กุสโต เจมมีอยู่สาม เขามีสี่ ไม่ว่าจะไปตรงไหนของสนาม นักเตะของฟาเมงโกจะมีเยอะกว่าเชลซีเสมอครับ ด้านซ้าย อ่ะ เห็นไหมครับ เรามีห้า เนโต้ คูคูเรย่า โควิล ไคเซโด เอนโซ เขามีหก เออ เห็นไหม สิ่งหนึ่งที่เราทำได้มีอยู่สามอย่าง เวลาเซนเตอร์เราได้บอล หนึ่ง ส่งไปที่กุสโต้ สอง เปิดยาวทิ้งบอลยาวไปที่ข้างหน้าไปให้ดีแลบหรือเนโต้ สาม คืนคืนซานเชส เรามีแค่สาม choice นี้ครับ ถามว่าเราเล่นกับตรงกลางได้ไหม ส่งไปที่ไคเซโดได้ไหม ส่งไปที่เจมได้ไหม ได้ครับ ผมจะบอกเลยว่าได้ แล้วก็มีบางทีที่ไคเซโดทำได้สวยๆหลายๆครั้งนะ แต่พอทำได้แล้วแก้ press ออกมาแล้วเนี่ย แดนหน้าก็กลับทำอะไรต่อไม่ได้ อืม ผมว่าทำได้หลายๆครั้ง แต่เราก็ทำอะไรต่อกับมันไม่ได้อะอืม เนี่ยครับ ถ้าจะส่งมาตรงกลางอ่ะ มันทำได้ แต่ดูของเขา <laughs> คือเขาล้อมเราไว้หมดแล้วอ่ะ แผนของฟิลิเป้หลุยผมว่าดีมากๆเลยอะและนักเตะมันเอาด้วยนะ คือถามว่าแผนดีแล้วเนี่ย ถ้าสมมติไปเจอกับทีมที่นักเตะไม่เอาด้วยอ่ะ ผมว่ามันก็ไม่รอดนะ แต่อันนี้นักเตะเขาเขาเขาเอาด้วยอ่ะเห็นไหมครับ ตรงกลางแน่นมากจริงๆอ่ะ ผมขอถามความคิดเห็นของทุกคนหน่อยว่า ลูกที่เราโดนตีเสมอหนึ่งประตูต่อหนึ่งเนี่ย คิดว่าใครเป็นคนผิดที่สุดในลูกนี้ กูคูเรย่าทำไมไม่บล็อกให้ดีหรือเปล่า อ่า หรือจะเป็นรีวายโควิลที่ไม่ยอมประกบเขาหรือเปล่า หรือจะเป็นชโลบาที่ไม่ยอมถอยมาประกบเบอร์สี่หรือเปล่า หรือจะเป็นกูสโตที่ไม่มาประกบเบอร์ห้าสิบเขาหรือเปล่า อืม หรือจะเป็นพาเมอร์ที่ไม่ถอยลงมาประกบเบอร์ห้าสิบหรือเปล่า หรือจะเป็นเจมที่ไม่มีใครประกบที่ไม่ได้ประกบใครอยู่เลย อ่า ลองพิมพ์กันมาดูนะครับ ตรงนี้ ส่วนตัวผมนะ ส่วนตัวผมผมคิดว่า ลูกเนี้ย ไม่พาเมอร์ ก็เจม ควรที่จะ ทำได้ดีกว่านี้คือพาเมอร์ คือผมไม่ได้อยากจะโทษพาเมอร์เยอะเพราะว่าโอเคแหละมันมันก็มีเบอร์เจ็ดที่ต้องคอยตามอยู่บ้างแต่ถ้าเป็นเราอะ เราอาจจะเห็นว่า เบอร์ห้าสิบอะมันว่าง และเบอร์เจ็ดเนี่ยโอเคพาเมอร์อาจจะตามอยู่จริงแต่อาจจะส่งเสียงกับเจมหน่อยไหมว่าเอ้ยเจมดูตัวนี้หน่อยแล้วก็ไปดูตัวเบอร์ห้าสิบ อืม ส่วนตัวผมนะผมว่าถามว่ากูสโต้พลาดไหมลูกนี้ มันก็มีส่วนกูสโต้ในการ take ตัวขึ้นมง แต่ว่าผมว่ากูสโต้ก็ไม่ได้ผิดทั้งหมดในลูกนี้ผิดหลายๆคนรวมกันมากกว่า <laughs> เนี่ย และลูกเนี้ยผมงงว่า โอ้โหคุณมองบอลกันไม่ดูไม่มีสมาธิกันเลยเหรอทั้งชโลบาทั้งโควิลอะ ถูกต้องไหมทุกคน ส่วนกูสโต้ ก็ขึ้นหม่งก็หม่งไม่ขึ้นไม่ดีอีกกะจังหวะไม่ดีอีกแต่ผมว่าจริงๆชโลบากับทางโควิลอะควรจะทำได้ดีกว่านี้ อืม เช่นเดียวกันกับลูกที่โดน สองหนึ่ง คือ กุสโต้เนี่ย ขึ้น take ตัวคืออย่างน้อยอ่ะผมว่ามันควรที่จะทำลายจังหวะเขาหน่อยไหม ทำได้ดีกว่านี้หน่อยไหมแต่ลูกเนี้ยคือเขาขึ้นหม่งแบบชิวๆแบบนิ่มๆอ่ะ เหมือนลูกที่โดนฟานไดหม่งอย่างนั้นอ่ะ คือผมว่ามันง่ายไปลูกนี้กูสโต้เนี่ยก็ต้องยอมรับว่าฟอร์มมันหายไปจริงๆนะ หายไปแบบใจหายเลยอ่ะกูสโต้ โอเค ไปดูสถิติ อ่าไม่เชิงสถิติหรอกคะแนนกันดีกว่า คือส่วนตัวผมนะนัดนี้โอเคเปโดเนโต้เล่นดีสุดจริงแต่คนที่เล่นแย่สุดอะผมว่ามันก็ไม่ได้เชิงจะเป็นดีแลบนะ มันก็ยังมีโอกาสเก็บบอล พาบอลไปมีโอกาสยิงบ้างไม่ถึงกับแย่ที่จะเป็นแบบว่าเล่นแย่สุดในทีม อืม ส่วนตัวผมถ้านัดนี้นะผมให้เป็นกูสโต้ อืม ลองลงมาคือเจมกับพาเมอร์เนี่ยผมว่าไม่ได้มี Impact อะไรกับทีมมากเท่าไหร่ ประมาณนี้ แต่ดีแลบอะผมว่าไม่ควรได้ได้ ห้าจุดเจ็ด อะ <laughs> โอเคพูดถึงพาเมอร์หน่อยทุกคนคือ อย่างที่ผมเคยบอกไปในคลิปที่แล้วแหละว่าพาเมอร์หลังๆมามันก็เริ่ม drop จริงๆ ผมพยายามจะจะลองหาสถิติดูบ้างนะแต่ก็โดยรวมอ่ะ มันก็ยังโอเคอยู่แต่แค่บางจังหวะมันแปลกจริงๆพาเมอร์อืม แล้วก็เจมเนี่ย ผมว่าไปเล่นคือถ้าจะไม่ ถ้าจะเอามาเล่นลงเล่นนะ ถ้าจะไม่เอาไปเล่นแบบว่าแบ็คขวาอะอย่างน้อยอะเซนเตอร์ตัวขวาก็ยังดีดีกว่าเล่น invert อะผมว่าแบบ มันดูไม่ค่อยมีประโยชน์อะเจม ประมาณนี้ทุกคน เดี๋ยวขออ่านคอมเมนต์หน่อยครับ สวัสดีทุกคน หนึ่งร้อยสิบสาม หนึ่งร้อยสิบเก้า คนที่เข้ามาด้วยนะครับผม โอเค ขออ่านคอมเมนต์หน่อย เออ สวัสดีครับ เพิ่งฟังย้อนหลังปีเตอร์โบสเสร็จมาฟังท็อปต่อขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ ลอนดอนมาแล้วครับ คุณป๊อปบอกว่าดันมาลองทีมในสโมสรโลก อืม ผมว่าก็มีส่วน คือมันก็ไม่ได้ลอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอกนะ คุณป๊อป ผมว่า คือมันมันก็มีการแก้แผนแหละ เขาก็คงศึกษามาบ้างแหละว่าฟิลิเป้หลุยเนี่ยเล่นประมาณไหน แผนประมาณไหน เขาก็เลยอาจจะอยากแก้ แต่พอแก้ออกมาแล้วเนี่ย มันกลายเป็นว่าทีมแม่งงงหมดเลย <laughs> โอเค คุณวูวูด็อก สวัสดีครับผม คุณแก้วสวัสดีครับ ถ้าจะเล่นแผนแบ็กเติมแบบนี้ไม่มีเหตุผลต้องขายชีเวลยกเว้นบอร์ดอยากขายนะ อืม ผมว่ามันไม่ได้เล่นทุกทุกนัดหรอกแผนเนี้ย ผมว่าเอามาแก้ทางฟาเมงโก้ซะมากกว่า อืม ชิลี่หมดสภาพแล้วครับ ขายทิ้งเถอะ พาเลตเล่นหลังสามยังสำรอง ผมไม่ได้ตามเลยนะ ระเบียบเกมรับไหมครับ อ๋อ น่าจะเป็นลูกเซนไอลูกที่โดนหนึ่ง หนึ่งหนึ่งใช่ไหม ผมว่าใช่ก็ระเบียบเกมรับ อืม จะโทษทั้งแผงก็ไม่ผิดครับ ผมว่าผิดทั้งแผงที่ไม่เอาแกไนท์กันเลย ถ้ามีซิลวาคือมีคนตะโกนบอกแน่นอนถูกต้องครับ บักโลนครับ เพราะมันเป็นคนวางแผน <laughs> หลักๆกูสเตอร์กูสโตกับพาเมอร์ในแง่เกมรับยังไงก็ตัวซ้ายสุดก็อันตรายกว่าเบอร์เจ็ดอ่า ถูกต้องถูกต้อง อ่ะผมเปิดอันนี้ไปด้วยดีกว่า ใช่ไหมอ่ะ ทุกคนคุณเคซี่เคซี่บีกูสโตกับพาเมอร์ใช่ไหมที่ผิดลูกนี้ อืม ก็เป็นไปได้ครับ คุณบิ๊กบอกว่าไม่ควรลองแผนในสโมสรโลก พอยิ่งเข้ารอบลึกๆ ยิ่งได้เงินเยอะ ผมเห็นด้วยนะ ผมว่าไม่ ผมว่าไม่ได้ลองแผนว่ะ ตอนแรกผมก็คิดเหมือนกันนะว่า เอ้ยไอพางมาเลสกาเนี่ยเขาลองแผนหรือเปล่า อาจจะแบบลองแผนก่อนที่แบบ อ่ะ เปิดซีซั่นเลยแหละ ลองแม่งเลย แต่ผมไปดูมาจริงๆ เอ้ย มันก็ไม่เชิงที่จะลองแผนนะ ผมว่ามัน เอ่อ มันทา มันเล่นแผนเนี้ยเพราะว่าจะแก้ทางฟิลิเป้หลุยส์มากกว่า ตอนแรกผมก็งงว่าทำไมถึงถึงไปลองแผน เพราะว่านัดหนึ่งชนะมาเนี่ยมันก็ได้เป็นหลายล้านอยู่นะ ควรมีตัวมากดดันพาเมอร์ไหมครับ อยากได้ซิมมอน ภาษากายไม่ได้เลยพาเมอร์เหมือนลงไปเดินเล่น เอาจริงๆนะ ผมก็คิดเหมือนกันว่าหลังๆมาพะ คือเดี๋ยวคนจะหาว่าผมอคติกับพาเมอร์ไง แต่ผมก็รู้สึกแบบนั้นจริงๆ พาเมอร์ แล้วก็พาเมอร์มันจะมีบางจังหวะใช่ไหมทุกคนที่ที่เขาเห็นว่าแบบเวลาเพื่อนเขาชุลมุนกันแบบพาเมอร์ก็ไม่สนใจเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยโอเคแหละมันอาจจะเป็น character ของพาเมอร์แต่ส่วนตัวผมอะผมชอบคนที่แบบเอออินกับทีมอะแบบแบบเข้าไปช่วยทีมเข้าไปห้ามทีมอะไรแบบเนี้ยเออแต่แบบทำแบบพาเมอร์มันก็ไม่ผิดหรอกนะแต่ผมว่าทางที่ดีอะควรจะมีตัวมากดดันหน่อยผมผมก็ชอบนะซิมมอนน่ะผมว่าดีแลบไม่แย่นะใช่ใช่ครับจริงครับเนี่ยมีมีคนคิดเหมือนผมเยอะนะว่าพาเมอร์เล่นบอลยากแล้วก็ดึงจังหวะเนโต้เนี่ยโดยเฉพาะเนโต้เนี่ยมันตีรถเปล่าหลายรอบมาก <laughs> เนโต้ โอเคไหนๆแล้วผมขอพูดเรื่องนี้หน่อยดิทุกคนเห็นมันเป็นแบบ Talk of the Town มากเลย คือนัดที่เราเจอฟลาเมงโก้ใช่ไหมที่เราแพ้ไปเนี่ยคนพากย์เขาก็จะเป็นเจ๊ดำกับพี่บอบู อ่ะทีเนี้ยมันก็เป็นมีคนไปโจมตีทางพี่บอบูเยอะหน่อยว่า พากย์ไม่ได้เรื่องนู่นนี่นั่นพากย์ไม่ดี ส่วนตัวผมนะเอาเอาเรื่องเอาเรื่องการพากย์ก่อนนะหลังเกมเดี๋ยวค่อยมาว่ากันนะ เรื่องการพากย์อ่ะ ผมว่ามันเป็นสไตล์เขาอืมเขาพากย์แบบนั้น แต่ส่วนที่ไม่ดีอ่ะผมว่ามันก็มีอ่ะส่วนที่แบบอยากให้เขาปรับปรุงนะก็คือ แมตช์เนี้ยมันไม่ใช่แบบแมตช์แบบ เออเขาเรียกว่าอะไรอะแมตช์แบบว่า friendly match อ่ะอืมมันเป็นแมตช์ทางการมันก็จริงจังอยู่นะผมว่าเขาอาจจะต้องปรับหน่อยไหมว่าปรับโหมดจริงจังขึ้นกว่าเดิมหน่อย อืมสำหรับผมนะเรื่องอื่นๆผมว่ามันก็เป็นสไตล์เขาอะอืม แล้วก็หลังเกมมาเนี่ยที่มีคนไปบอกว่าเขามาว่าว่าแบบ ขี้แพ้อะไรอย่างเงี้ยเออแพ้แล้วพานอะไรอย่างเงี้ยผมว่าคือคนก็ไปว่าเขาเยอะอะก็รู้สไตล์แกอะแกก็ไม่ยอมใครเหมือนกันนะใครมาว่าแกแกก็ว่ากลับอ่ะ <laughs> ก็เลยเนี่ยเดือด จนแบบว่าคนก็ไปด่าแกเยอะมากเลยสำหรับพี่บอบู ประมาณนี้ครับ อ่านคอมเมนต์ต่ออีกหน่อยอ่านคอมเมนต์ต่อหน่อยสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม นัดหน้าไม่ควร เอ่อจากที่เคยเล่นง่ายๆไปไม่ได้คืนหลังเพื่อนคือพยายามจะยิงพยายามจะเลี้ยงไปไหนสรุปยิงนก <laughs> มีโอกาสได้เล่นควรทำได้เต็มที่ตังเยอะรายการนี้เสียดายถูกต้องครับคุณบิ๊กผมเห็นด้วยนะคุณบิ๊ก พาเมอร์ไม่ค่อยเลี้ยงเหมือนปีที่แล้วเลยครับเป็นเพราะแผนไหมส่วนหนึ่งครับส่วนหนึ่ง ผมรู้สึกว่าสวนกลับต้องรีบทำเกมเร็วพาเมอร์ คิดเหมือนกันครับ คุณคุณออมผมผมคิดเห็นเหมือนกันว่าพาเมอร์เนี่ยบางจังหวะ เออตัว เนโต้อะมันวิ่งทำทางไปดีแล้วนะ แต่คือพาเมอร์ก็ดึงจังหวะคึงจังหวะ เอางี้มันมีสองฝ่ายทุกคน มันมีสองฝั่งฝั่งที่คิดเหมือนผมฝั่งที่คิดเหมือนหลายๆคนที่คิดเหมือนกันเนี่ยกับอีกฝั่งหนึ่งเขาบอกว่า พาเมอร์มันรู้ว่าต้องทำอะไร คือส่งไปมันไม่ได้ไงมันก็เลยคิดว่าต้องรอดึงเกมก่อนรอเพื่อนนู่นนี่นั่นก่อนเขาฉลาดกว่าเราอยู่แล้ว เออคือเอาจริงๆอ่ะ ใครมามองอ่ะบางลูกนะ มันก็รู้ว่าว่าว่าช่องเนี้ยมันต้องส่งอ่ะคือส่งยังไงก็ได้เปรียบกว่า <laughs> พาเมอร์เล่นทางขวามีผลงานดีกว่าเล่นตรงกลางอืม เห็นด้วยครับ เนี่ยครับมีแต่คนบอกว่าพาเมอร์หลังๆตันไปหน่อยไม่ค่อยมีไอเดียเลยอ่า นักเตะเทวดาใครเปิดประเด็นโดนด่าเลย <laughs> แต่ต้องไม่ได้ถูกต้องครับถูกต้องครับคุณปันนิติเหรอปันนิธิ ถูกต้องครับ ประมาณนี้คิดเห็นยังไงกันบ้างทุกคนกับกรณีของพี่บอบูว่าเขาพากย์ไม่ดีจริงหรือเปล่าอะไรเงี้ยส่วนตัวผมนะผมว่า พากย์ไม่แย่หรอกเขาก็เป็นสไตล์เขาแหละ โอเค ทำไมไม่เอาซานโตสกลางแต่เอาเจมกลางงงเลย อ๋อ คืออังเดรซานโตสเนี่ยผมกำลังทำคลิปอยู่เหมือนกันนะทุกคนว่าเล่นดีมากอืมเล่นดีมากจริงแล้วก็ผมได้ดู full match กับตอนเจอปารีสแล้วก็กำลังจะดูตอนที่เจอกับอ่าลียง อืมว่าเขาเล่นเป็นยังไงส่วนส่วนนัดนัดแรกที่เจอปารีสเนี่ยผมดูแล้วถามว่ามันเด่นมันดีขนาดนั้นไหมผมว่าไม่ไม่ได้เด่นขนาดนั้นเออแต่ถามว่าอยู่ในมาตรฐานที่โอเคไหมโอเคเวลาเจอ pressing เข้ามาหนักๆเนี่ยผมว่าเอาตัวรอดได้ดี ประมาณนี้ทุกคน ขอให้พี่เขาพากทีมรักทีมเดียวพอครับให้เขาอวยให้เต็มที่ให้สาแก่ใจพี่เขาไปเลย <laughs> บอลมันแพ้ด้วยครับอะไรก็ผิดไปหมดแหละชั่วโมงนะอืมผมก็ก็เข้าใจนะว่าบอลมันแพ้ อืม อยากได้ปีกเบอร์สิบเอเวอร์ตันเบอร์สิบใครเอ่ยจำไม่ได้ อ่ะทุกคนประมาณนี้ มาอัปเดตเรื่องแผนให้ประมาณนี้แหละวันนี้ว่าเออสิ่งที่ผมเห็นน่ะมันมันประมาณนี้นะทุกคนอาจจะไม่ได้ลองแผนหรอกมาเลสกาอาจจะเป็นการแก้แผนมากกว่าว่า อยากแก้แผนฟิลิเป้หลุยซะมากกว่า จริงๆมันไม่น่ามีใครไปเม้นเยอะหรอกครับถ้าไม่ถ้ามันไม่มีคนปลุกปั่นเอาเพจเขามาโพสต์ในกลุ่มจังหวะเดือดๆน่าจะบันดาลโทสะอืม ผมแต่ผมก็เริ่มปลงแล้วนะทุกคนว่า คือเราทำอะไรแบบเนี้ยแม่งต้องมีคนที่ชอบเราแล้วก็มีคนที่เกลียดเราไม่ว่าจะทำคลิปมา perfect แบบไม่ได้ว่าใครแค่ไหนอะไรยังไงนะสุดท้ายแล้วอะมันก็จะมีคนที่เกลียดเราอยู่ดีเว้ย ผมก็เลยอ่ะปล่อยเออจะเกลียดก็ไม่เป็นไร หลักๆผมว่าที่แฟนบอลไม่พอใจมาเลสกาเพราะชอบเอานักเตะไปฝืนตำแหน่งที่ไม่ถนัด อืมใช่ครับผมเห็นด้วยคุณป๊อป ประมาณนี้ครับทุกคน เดี๋ยวเอ่อไม่เกินสองวันผมว่าน่าจะได้เห็นคลิปของอังเดรซานโตสนะครับว่า เขาดียังไงเขาเด่นยังไง รอชมกันรอแชร์ให้ผมด้วยนะมากดไลค์มาคอมเมนต์กันด้วยนะทุกคน <laughs> บอบูไม่เคยโต้แรงๆนะแกแค่บล็อกคนที่ด่าแกส่วนการพากย์ถ้าวันนั้นเป็นแมนยูเล่นแบบเชลซีแกก็สับเลยอืมจริงๆผมมีมีติแกเรื่องเดียวแหละแกชอบพูดว่าเชลซีเล่นดึงเกมแต่ผมว่ามันก็เล่นของมันอย่างเงี้ยมามาตลอดอ่ะคือมันจังหวะมันมันเป็นจังหวะแบบเนี้ย โอเคครับอย่าลืมนะทุกคนคลิปอังเดรซานโตสผมทำไว้แล้วว่า มา spoil คร่าวๆให้ฟังก่อนดีกว่าคือซานโตสอ่ะทุกคนอาจจะคิดว่ามันเล่น box to box นะเว้ย แต่พอไปดูในเกมจริงๆดูใน heat map จริงๆอ่ะ มันเล่นเหมือนตัว holding เลยนะ เออแล้วคือยิงได้สิบประตูอ่ะมันยิงได้ประมาณสิบสามประตูอืม ทำไมมันถึงยิงได้เยอะผมกำลังทำสกู๊ปทำคลิปอยู่อืม ก็ ดูแล้วก็ถามว่ามีอนาคตกับเชลซีไหม เต็มร้อยนะ ผมให้สักประมาณ ห้าสิบสำหรับอังเดรซานโตสอืมเดี๋ยวขอไปดูเกมกับลียงวันนี้อีกทีหนึ่งย้อนหลังว่าเออมันเล่นดีไหม โอเคครับทุกคนประมาณนี้ เจอกันอีกทีอาจจะ หลังจบเกมเนี่ยแหละเอาเดี๋ยวผมจะวิเคราะห์เกมหน้าให้ฟังด้วยว่ามาเลกามาเลสกายังเล่นแผนเดิมอยู่ไหมนะที่เจอกับฟาเจอกับฟาเมงโก้ผมส่วนตัวผมว่าอาจจะไม่เล่นแล้วมั้งแผนนี้มันดูไม่ค่อย work สักเท่าไหร่อ่ะแล้วก็ดู มันมันแก้แผนแล้วมันแปลกๆอ่ะ โอเคครับทุกคน เดี๋ยววันนี้ไปก่อนเจอกัน น่าจะประมาณวัน อาทิตย์ไม่ก็จันทร์ครับเดี๋ยวมาวิเคราะห์ให้ฟังนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ